สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Vue ของ stackpython นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา พูดกันถึงเรื่องว่า อะไรคือ Vue แล้วก็มันทำงานอะไรยังไงนะครับ ก็ แนะนำตัวกันก่อนนะครับ ผมชื่อนนท์นะครับ นนท์ stackpython นะครับ ก็ จะได้มารับผิดชอบในส่วนของอะไรคือ Vue แล้วก็ได้รับผิดชอบในส่วนที่เป็น JavaScript นะครับ ทีเนี้ยก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดกันก่อนว่าอะไรคือ Vue.js แล้วก็อะไรเนี่ยที่ทำให้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสนใจกันนะครับ ตัวของตัว Vue.js เนี่ย Vue.js เนี่ยมันเป็น framework หนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ โดยมันถูกสร้างโดยคุณอีวานโยนะครับนะคุณคนนี้นะครับ ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็คุณอีวานโยเนี่ยเขา เป็น นักพัฒนาอิสระนะครับ ก็ไม่ได้ไปอยู่สังกัดไหน ไม่ได้ไปอยู่ในสังกัด Facebook เหมือน React ไม่ได้ไปอยู่ในสังกัดGoogle เหมือน Angular นะครับ ก็ไอ้เจ้าตัว Vue.js เนี่ยมันก็จะเป็น framework ที่ ถูกสร้างขึ้นมาจาก community ของนักพัฒนาอินดี้นะครับ ไม่ได้มี อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทใหญ่ๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นี่อาจจะสามารถมองได้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ได้นะครับ ข้อดีคือหนึ่งเลยว่ามันไม่ได้เหมือนกับมีเผด็จการ ใน framework นะครับ อย่างเช่น framework อย่าง React อย่างเงี้ยที่มีการใช้งานหนาแน่นใน Facebook นะครับ ก็ฟีเจอร์หลายๆ อย่างที่จะออกมาก็ต้องออกเพื่อที่จะเป็นไปตามแนวทางที่ Facebook เขากำหนดอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัว Vue เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เนื่องมาจากว่ามันมี community มีผู้คนมี เหมือนกับเป็น Developer ทั่วไปเนี่ยเป็นคนสนับสนุนนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ การทำงานร่วมกันขององค์กรของวงการ Open Source นะครับ ไม่ได้เป็นขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง องค์กรเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของมัน ข้อเสียก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่ามัน community เนี่ยมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ แต่ว่าก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องชั่งน้ำหนักกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่มันไม่ได้ไปยึดติดอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่Vue เนี่ยก็เป็น framework ตัวหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ Vue เนี่ยมันเหมาะสำหรับการสร้างเว็บแอปพลิเคชันแบบ Single Page Application นะครับ ซึ่ง เว็บไซต์ทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์แบบที่เรียกว่า Single Page Application เนี่ยแหละ หรือ SPA นะครับ ก็เว็บไซต์รูปแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่แบบว่า เรามีแค่หน้าเดียวครับ แบบลองเปิดเว็บสมัยใหม่ขึ้นมาสักเว็บหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าเราจะกดปุ่มอะไรในเว็บเนี่ยนะครับ เราแทบจะไม่ต้องมีการ redirect ไปหน้าอื่นเลยนะครับ ก็คือการ redirect ไปหน้าอื่นเนี่ยมันแทบจะไม่มีหรือว่ามีก็น้อยมากนะครับ อันนี้เนี่ยข้อดีของ Single Page Application เนี่ยก็คือว่าประหยัดเน็ตนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยดูเป็นลื่นไหลนะครับ ไม่มีการแบบต้องรอโหลด รอโหลด รอโหลดในการไปแต่ละหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Vue นะครับ ที่เหมาะสำหรับการสร้างแอปพลิเคชันแบบสมัยใหม่นะครับ ข้อต่อมาก็คือ Vue เนี่ยมันเป็นเฟรมเวิร์กที่เติบโตเร็วมากๆนะครับ เติบโตเร็วมากเลย ก็ถ้าเทียบกับ React เนี่ยหรือเทียบกับ Angular เนี่ย Vue เนี่ยถือเป็นเฟรมเวิร์กเดียวกันเฟรมเวิร์กในรูปแบบที่แบบ เติบโตเร็วพอๆกันเลยนะครับ เหตุผลก็เนื่องมาจากว่าข้อแรกครับ มันสร้างมาจากทีม dev ที่ ไม่ได้สังกัดองค์กรใดองค์กรหนึ่ง อีกข้อหนึ่งที่เป็นเหตุผลหลักๆ ก็คือมัน มีความง่ายในการใช้งานนะครับ แล้วก็ ไอความง่ายของมัน learning curve หรือว่าเวลาที่เราเรียนเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันสามารถทำงานที่ดีพอๆกับเฟรมเวิร์กที่เรียนยากๆอย่าง React หรือว่าเรียนยากๆอย่าง Angular นะครับ แล้วก็ปัจจุบันไอ้เจ้า Vue.js เนี่ยอยู่ที่เวอร์ชัน3 เรียบร้อยนะครับ ก็เวอร์ชัน3 เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ เยอะแยะเลยนะครับของ Vue.js ก็ ทำให้การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย เป็นไปได้อย่างสะดวกมากขึ้นแล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยเวลาเขียน Vue เนี่ยก็ ถ้าเขียนถนัดถ้าชอบเนี่ยก็จะสนุกมากๆครับ เพราะว่า Vue เนี่ยผมยอมรับเลยว่าเป็นเหมือนกับแขนงหนึ่งเป็นเหมือนกับเว็บเป็นเฟรมเวิร์กหนึ่งเนี่ยที่เขียนสนุกมากครับ ไอการทำงานของ Vue นะครับ เราจะมอง องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบในเว็บนะครับ เป็นองค์ประกอบย่อยๆนะครับ โดยเราจะเรียกมันว่า component นะครับ ก็ ไอการมองภาพเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยเป็น component เนี่ยมันทำให้การจัดสรรทรัพยากร หรือว่าการจัดสรร การพัฒนาต่างๆของเว็บเนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราพัฒนาเว็บกันใช่ไหมครับ ก็หน้าเว็บหนึ่งหน้า ก็จะมี HTML 1 ไฟล์ มี CSS 1 ไฟล์ แล้วก็มี JavaScript 1 ไฟล์ หรือว่าจะกี่ไฟล์ก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมี HTML 1 ไฟล์ เอาไว้บอกว่าหน้านั้นมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะรู้สึกได้ว่า บางที component หรือองค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบในหน้าเว็บนั้นน่ะ มันซ้ำๆกัน อย่างเช่นว่า ผมอาจจะมีหน้าเว็บสัก10หน้าเลยก็ได้ แต่ว่าไอ้หน้าเว็บทั้ง 10 หน้านั้นน่ะมันก็จะมีการเรียกใช้ header เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องเอา header ไปใส่ใน HTML ทุกไฟล์ทุกไฟล์ทุกไฟล์เลยอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้เวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง header ในไฟล์หนึ่งเราก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงไอ้ไฟล์อื่นๆด้วยนะครับ มันทำให้ ไอ้การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ ก็ เราก็เลยมองภาพขององค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบในเว็บเป็น component นะครับ โดย component แต่ละ component เนี่ยสามารถแยกเป็นไฟล์เป็นไฟล์ได้นะครับ ก็ สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะสามารถจัดการได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นเว็บเว็บหนึ่งนะครับ สมมติเป็นเว็บเว็บหนึ่งแล้วกัน ก็เว็บนี้เนี่ยมีองค์ประกอบคือ header นะครับ ตรงนี้สีเขียวๆนี้ให้เป็น header นะครับ header ตรงนี้ครับ header แล้วก็จะมีสีชมพูกล่องสีชมพูตรงนี้ครับ ก็จะเป็น login panel นะครับ ก็คือเป็นกล่อง login นะครับ ไอ้กล่อง login เนี่ยมันก็จะมี component ที่เป็น form เป็น component ของ อาจจะให้กรอก user ออกกรอกอีเมลอะไรก็ว่าไป แล้วก็จะมี component ที่เป็น password อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราอาจจะมีเว็บเว็บหนึ่งเนี่ย มีหน้าเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยที่อยากมี component login panel แต่ว่าไม่ได้อยากมี component header อย่างนี้นะครับ เราสามารถตัดเอาแค่ login panel เนี่ยไปใช้ในหน้าหน้านั้นได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปทั้งไฟล์ ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างใหม่ทั้งไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการทำงานแบบ component base หรือว่าการมองวัตถุต่างๆ ในเว็บเนี่ยเป็นองค์ประกอบย่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราได้ลองไปเขียนดูนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะชอบ เดี๋ยวก็จะชินไปเองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนเว็บแบบ component เนี่ยมันเป็นอะไรที่ อาจจะยากในตอนแรกไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแนวคิดที่ดี แล้วก็ทำให้สะดวกมากขึ้นในการเขียนนะครับ ก็ ในการที่จะใช้ Vue.js นะครับ เดี๋ยวเราจะจำเป็นต้องลงโปรแกรมต่างๆนะครับ หลายประมาณหลายโปรแกรมอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยว ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะยังไม่ได้ลงโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอเอาไว้สอนวิธีลงโปรแกรมอีกทีนะครับ ก็ เราจะมาพูดถึงโปรแกรมที่เราจะใช้กันก่อนนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือ Node.js นะครับ Node.js เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างบูมเลยทุกวันนี้นะครับ ก็ Node.js เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Node.js เป็นการนำเอา runtime ของ JavaScript ที่อยู่บนเบราว์เซอร์มารันได้บนเดสก์ท็อปนะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือจริงๆแล้วเนี่ยภาษา JavaScript เนี่ยเนื่องด้วยว่ามันเป็นภาษาที่เอาไว้ทำงานกับเว็บ เอาไว้ทำงานกับเว็บ เอาไว้ทำงานบนเบราว์เซอร์เป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคนที่ใช้ JavaScript เนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็เนื่องด้วยว่าภาษา JavaScript เนี่ยมีความนิยมสูงมากนะครับ ก็เลยมีคนที่คิดที่จะเอา JavaScript เนี่ยที่ปกติมันรันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์รันอยู่บนเบราว์เซอร์นะครับ เอามารันบนเดสก์ท็อปปกติของเรานะครับ อันนี้ก็คือแนวคิดของ Node.js นะครับ ก็คือเอา JavaScript ที่ปกติรันอยู่บนเบราว์เซอร์มารันอยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ โดยการที่เอา JavaScript จากเบราว์เซอร์เนี่ยมารันบนเดสก์ท็อปเนี่ยเขาทำโดยการไปดึงเอาตัว runtime ของ Chrome นะครับ คือ Google Chrome เนี่ยก็จะมีตัว runtime ที่จะเอาไว้รัน JavaScript อยู่แล้วนะครับ มีชื่อว่า VS Engine นะครับ เขาก็ไปเอา runtime ตัวนั้นเนี่ยออกมา แทนที่จะมารันบน Chrome ก็เอามารันบน Desktop โดยตรงเลยนะครับ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะรัน JavaScript บน Desktop ได้นะครับ ก็เลยเกิดเป็น Node.js ขึ้นมานะครับ ทุกวันนี้ Node.js เนี่ยก็มีความเป็นที่นิยมสูงมากนะครับ ก็มี Developer ใช้งานกันหลายล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ก็เพราะว่า JavaScript เนี่ยเป็นภาษาที่มีความเป็นที่นิยมสูงมากนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ชื่อว่า Yarn นะครับ ก็ถ้าใครที่เคยเขียน Python มานะครับ ก็น่าจะรู้จักสิ่งที่ชื่อว่า pip นะครับ pip นะครับ pip ก็ pip เนี่ยเอาไว้สำหรับติดตั้งแพ็กเกจต่างๆนะครับ ติดตั้งแพ็กเกจต่างๆ ที่เราอยากใช้ อย่างเช่นอยากใช้ Flask แล้วก็ใช้ pip ติดตั้ง Flask ถ้าอยากใช้ Django แล้วก็ใช้ Flask ใช้ pip ติดตั้ง Django นะครับ ในตัว Node.js เนี่ยครับ Node.js ก็เหมือนกัน ถ้าเราต้องการที่จะติดตั้งแพ็กเกจอะไรต่างๆ ติดตั้งไลบรารีต่างๆนะครับ เราก็มีตัวเลือกในการใช้นะครับ หลายอย่างนะครับ โดย Yarn เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขาเลือกใช้กันนะครับ Yarn เนี่ยเป็น Package Manager หรือว่าก็เป็นตัวจัดการแพ็กเกจตัวหนึ่งที่นิยมใช้กันกับ Node.js นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันเร็วมากๆนะครับ ก็นอกจาก Yarn แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นๆด้วยนะครับ เช่น npm นะครับ npm เนี่ยมัน default มากับ Node.js เลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากติดตั้ง Yarn เนี่ยก็สามารถใช้ npm ที่ default มาก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวผมขอเลือกใช้ Yarn แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปวิดีโอติดตั้งอีกทีนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องติดตั้งมากๆ ก็คือ Vue CLI นะครับ Vue CLI เนี่ยก็จะเป็นชุดรวมคำสั่งนะครับที่ เราต้องการที่จะเอามันเนี่ยไปใช้งานร่วมกับ Vue นะครับ ก็ไอ้ Vue CLI เนี่ยมันจะช่วยเราในการสร้างโปรเจกต์ Vue ขึ้นมาใหม่ หรือว่ามีการจัดการอะไรสักอย่างเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Vue นั้นๆนะครับ ลักษณะการทำงานของมันก็จะคล้ายๆกับ Django Admin นะครับ ถ้าเกิดใครเคยเขียน Django เนี่ยก็น่าจะรู้จัก Django Admin นะครับ ก็ มันจะให้เรารันคำสั่ง Django Admin แล้วก็มีคำสั่งต่างๆไปนะครับ ไอ้เจ้าตัว Vue CLI เนี่ยก็ จะออกแนวคล้ายๆกันครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็เราพูดถึง หลายเรื่องแล้วนะครับ ก็ว่าเอ้ยอะไรคือ Vue.js อะไรคือ Component Based หรือว่า Node.js คืออะไร Yarn คืออะไร Vue CLI คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง ไอ้เจ้า Node.js Yarn แล้วก็ Vue CLI นะครับ ก็เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอสอน JavaScript เบื้องต้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าครับ วิดีโอนี้เนี่ยขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ